สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ EP นี้นะคะ EP นี้มาอัปเดตโชค9ชั้นต้นนี้นะคะ ต้นนี้ต้นแม่เขาเป็นลูกไม้สีสวยสีชมพูม่วงค่ะ ส่วนพ่อนะคะ พ่อเป็นสยามไดมอนด์ค่ะ แล้วก็ได้นะคะ ได้ทรงคอมแพคก้านสั้นนะคะ กระชับมาเลยนะคะ ได้คอมแพคมาดีมากเลย สีที่เข้าตอนนี้นะคะ สีที่เข้าตอนนี้ ก็มาทางโทนส้มนะคะ ส้มม่วง ได้ทั้งพ่อทั้งแม่มาเลยนะคะ ได้ทั้งพ่อทั้งแม่มาเลย ต้นนี้ ให้ความด่างนะคะ ให้ความด่างช้ามากเลย ตอนเล็กนะคะ น้องเปิดออกมาไปทางโทน สีม่วงดำ มาคล้ำ ไม่ค่อยด่างมาเลยนะคะ ไม่ด่างมาเลย เพิ่งจะมาให้ด่างใบนี้ค่ะ เพิ่งจะมาให้ด่างใบนี้ พอมาใบนี้นะคะ พอมาใบนี้น้องเข้าสี เป็นโทนสีส้มค่ะ เป็นโทนสีส้มม่วง ก็รอลุ้นกันอยู่ค่ะว่าจะเข้าชมพูหรือเปล่านะคะ รอลุ้นอยู่ว่าจะเข้าชมพูไหม ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้แทงใบใหม่มาแล้วนะคะ แทงใบใหม่มาแล้ว เปิดด่างมาดีมากค่ะ เนี่ย พอเขาเริ่มนะคะ พอเขาเริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะ เขาไปต่อไปต่อไปนะคะ เขาก็จะเปิดด่างขึ้นมานะคะ เปิดด่างขึ้นมาสวยเลย ก็จะเปิดด่างขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ต้นนี้ก็ จะรอยกยอดค่ะ เพื่อที่จะเอาหน่อนะคะ เดี๋ยวมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวหน่อต่อไปเขาจะมาสวยเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ดอกก็มาแล้วนะคะ ที่1ฝัก ดอกมาแล้วที่1ดอก ดอกมาแล้วเรียบร้อย มีดอกแล้วสามารถยกยอดได้ไหม ก็ยกได้นะคะ แล้วดอกเราจะเก็บไว้หรือว่าไม่เก็บไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรายกยอดนะคะ ก็ ขอให้มีระบบรากมาด้วยนะคะ เขาจะได้ฟื้นตัวไวค่ะ ใบนี้สวยมากเลย มาสีส้มนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปค่ะว่าจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ เพราะว่าสีส้มจริงๆแล้วก็หายากอยู่เหมือนกันนะคะ สีส้มก็หายากอยู่ นี่สวยเลย ต้นแม่ลูกไม้สีสวย ชมพูม่วง พ่อสยามไดมอนด์ ตัวนี้มีไม่กี่ต้นนะคะ มีไม่กี่ต้น แล้วก็จะมีตัวที่เป็นต้นแม่ลูกไม้สีสวย สีชมพูม่วง พ่อสยามทับทิมนะคะ ก็ยังมีอยู่ อันนั้นก็ออกทางโทนแม่เยอะเหมือนกัน คือจะออกมาทางโทนม่วงคล้ำนะคะ ม่วงดำมาเยอะเลย สีแม่จะเข้าช้า แล้วก็ความด่างก็จะมาช้าอยู่ สีก็จะมาช้าเหมือนกัน อันนี้ก็เริ่มมาแล้วค่ะ พอเริ่มมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะดูอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ดูระบบรากพร้อมที่จะยกยอดได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะได้มีหน่อเล็กๆมาแบ่งปันกันนะคะ พร้อมกับเดี๋ยวรออัปเดตกันว่า ใบนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนจากสีส้มไปสีชมพูไหมนะคะถ้าไม่ไปก็คือสวยเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ